ไอเส้นมันอยู่ในเครื่องมันทำอันนี้อยู่อ่ะผมเข้าเครื่องไม่ได้
มึงอยู่ในเซิร์ฟว่าตอนเนี้ย
ตอนนี้เซิร์ฟดับปะ
อยู่ปะ
ไม่
ดับไม่ดับมึงบินไปหาไอ้บ๊อบกากีนังดิ
บ๊อบกากี
เออบินไปหาดิบอกว่าเตือนครั้งที่หนึ่งแค่นี้ พี่เล่ามาผมเป็นน้ำแข็งโอเค พี่มีแผนจะซื้อรถหรือแต่งเพิ่มไหม
ใครอยู่ตู้ตอนนี้
ผมเหรอ
อยู่ตู้
ผมมีแผนจะซื้อรถมัสแตงครับ
ทำไมอ่ะ
ค้าง3นะครับ
สวัสดีครับ
ลุง
สวัสดีครับสวัสดีพี่เบิร์ดครับ
มีเหล็กขายเหรอ
รับเท่าไหร่ครับ
รับ36
มีอยู่ รับรีบไหม
ก็เอาทุกวันน่ะ
เอาทุกวันได้ผมจัดให้อยู่ได้อยู่แล้ว
โอ้โหผมทุกคนที่โทรมามันก็พูดแบบนี้ผมทุกวันน่ะทุกวันนี้หายหัวไปไหนหมดเลย
นี่ไม่ใช่ผมเอาแค่นั้นดีกว่าแต่นั่นไม่ใช่
เอาวันละ500ถึง1,000แท่งอ่ะ
ผมสบาย
แน่ใจ
ใช่
แล้ววันนี้มีเท่าไหร่
กำลังทำอยู่
คนทำเยอะหรือเปล่า
คนทำตอนนี้เหรอ ไม่ถึง10นะ
เอาเงินแต่ไหนถ้ามีมาขายที่หน้าอู่นะพันแท่งก็รับหมื่นแท่งก็รับแค่นี้
รวยจัดเลยอ่ะ
ใช่ ผมบอกแล้วมาส่งนี้ไอ้เหี้ยกูไม่เคยมีลูกค้าประจำเขาหรอกไอ้เหี้ยคนส่งลงส่งเหล็กอะ แม่งมาแป๊บๆหายหมดอะ ฝนแม่งตกอีกแล้ว ซีแบ่งคืออะไรวะ ซีแบ่งคือที่อะไรวะซีแบ่ง
เหลือ2เคสนะจ๊ะเร็วกับโจ๊ก
ข้ามหมูไปก่อนนะ
รับดิรับ พี่เลวมาอยู่หรือเปล่า
ครับครับ
เออเดี๋ยวเรา4ล้อมาขับแล้วเอ้ยแต่ผมยังเฟียกับ BF อยู่เลยดิ เออไอพวกทำส่งได้ตลอดทุกวันนี้หายหมดแล้วไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยบ๊อบมันล้อหลอกกูนี่หว่าเดี๋ยวกูใช้แอดมินใหม่ดิ แม่งล้อหลอกกูได้ เฮ้ยทำไมมันหน่วงวะ อยู่ปะวะ
Channel switch sound resumed.
บอกว่าขายทิ้ง
อะไร
อะไรอ่ะ
ไอเกจิไม่อยู่เหรอ
ไม่อยู่พี่โฟกดิ
โฟกแล้วไม่ตอบ มีใครอยู่ในเมืองบ้างวะ
ผมอยู่เซิร์ฟ test พี่
แป๊บนึง
ไม่เสร็จสักทีแหละจริง
มีใครอยู่ในเมืองบ้างวะเบลกับสวิตตี้อ่ะ
ข้างล่างเลยพี่
แล้วอยู่ตอนนี้ทำอะไรอ่ะ
ผมทำรถให้พี่เนี่ย
ไอเบลอยู่ในเมืองปะ
ไม่ได้อยู่
ไอเกนจิอยู่ในเมืองปะ
อยู่ครับ
ไอเกนจิทำไมเบอร์โทรศัพท์ไม่เปลี่ยนวะ25 ตัว
ผมตอนนี้นั่นสิสงสัยต้องรอรีมาพี่เพราะว่าตอนนี้ยศแอดมินผมก็ยังได้ไม่ครบทำอะไรไม่ค่อยได้
ไม่ค้างนะพี่ดูพี่ขับอยู่ คือได้ยศแอดมินแล้วบินได้ยัง
ยังพี่มันใช้ได้แต่คำสั่งพิมพ์กับตัว
วีเมนูยังไม่ได้
ตัวปุ่มโฮมใช่ต้องรอรี
อ๋อเหรอแล้วเบอร์โทรศัพท์ก็คือต้องรอรีเหมือนกันปะไอวิตี้อยู่ในเมืองวะ
ต้องไปเปลี่ยนในไฮดี้อะสวิตตี้เปลี่ยนให้ยังอ่ะ
วิตี้อยู่ปะ
หรือใครทำให้นะเซ็นปะ
วิตี้ ฮัลโหลมีกล่องมีแก๊งหรือเปล่าครับ
เวทดึงหน่อยเวท
แล้ว
ไอวิตี้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์ให้ไอเกจิอย่างวะ
ไอเส้นมันอยู่ในเครื่องมันทำอันนี้อยู่อ่ะผมเข้าเครื่องไม่ได้
ไม่อยู่ในเซิร์ฟว่าตอนเนี้ย
ตอนนี้เซิร์ฟดับปะ
อยู่ปะ
ไม่
ดับมึงบินไปหาไอ้บ๊อบกากีนังดิ
บ๊อบกากี
เออบินไปหาดิบอกว่าเตือนครั้งที่หนึ่งแค่นี้มึงบอกมันเตือนครั้งที่หนึ่ง
พิมพ์อากาศขึ้นบนหัวเลย
ไม่เอามันเกินไปเอาไปหาส่วนตัวดีกว่าบอกเตือนครั้งที่หนึ่ง
พี่ทำอะไร
ครับ
มันกดส้นตีนกูในทวิตบอกมันเตือนครั้งที่หนึ่งมึงจะเอาด้วยป่ะไอสัตว์
เฮ้ยอย่าดีกว่าพี่เดี๋ยวผมขอปะ
บอกมันเตือนครั้งที่หนึ่งแค่นั้นพอ
บอกงานแล้ว
ไอ้บ๊อบ
ฮัลโหลมีกล่องมีแก๊งหรือเปล่า
ไอ้บ๊อบ
ฮัลโหลมีแก๊งครับ
ไอ้บ๊อบ
ครับ
อ๋อนี่ที่
เตือนครั้งที่หนึ่ง
กระเป๋าอะไรครับ
1,500เลข261
ค่าอะไรเนี่ย
นี่กูบังเอิญมากเลยนะกูมาเจอมึงเนี่ย650เอามา
โอเค
ไอ้เหี้ยบังเอิญที่
กระเป๋าอะไรนะ
6261
โคตรช้าเลยช่างทำงานอะไรเนี่ย
โอเคได้
ยอม
มึงได้ยินเสียงเต้นเฮ้ยไอ้สัตว์เฮ้ยมึงเอาค่าซ่อมรถกูมาเลย
นิวกำลังจะไปใคร
เป็นรอยเลยชิบหายเอามาเลย650 700 261
เอาอะไร
เชฟเอาข้าวผัด3
ได้ยินเสียงเตือนครั้งที่หนึ่งใช่ไหมอ้าวเฮ้ยให้ตังค์ไม่ครบแบ็คลิสนะเอามาอีก
เฮ้ย
บังเอิญยังวะ
ซ่อมหน่อยครับ
เอากินข้าวยังไม่เรียกใช่ปะ
ยังไม่เรียก
ไม่กับเคแล้วนะ
บังเอิญใช่ไหม มีกล่องมีแกงกับบังครับ
มีแกงแต่ไม่มีกล่องครับ
650ครับ261
ยังแล้วครับ
โอเคครับ thank you ครับ
เจโดคนขายเล็กกูมาแล้วว่าใครก็ไม่รู้เนี่ย มาแซงอะไรพี่มาแซง GT ไง V8 รถในฝัน ผมมีแผนจะซื้อสิ้นปีนี้ไม่รู้เก็บตังค์ทันหรือเปล่า บ๊ายบาย มันต้อง 5.0 ดิวะ เงินเดือน7หลักก็บ้าแล้วไอ้เหี้ย เงินเดือน7หลักกูรวยตายห่าไปแล้วไอ้สัตว์กูเล่นนู่นน่ะอังกฤษอิตาลีกูแทงคู่2ล้านนะเงินเดือนกู7หลักอะ สุพังทันต่อซับยังไม่เห็นขึ้นเลยนะแต่ก็ลดโตซับก็ยังอยู่นะ ถ้าแต่ว่าอนาคตผมรวยมากกว่านี้หรือว่ามีตังค์มากกว่านี้เงินเหลือๆนะผมก็จะซื้อแม็กลาเรนรถในฝันอีกคันหนึ่งแต่อยากได้มัสแตงมากกว่าตอนนี้เพราะว่ามัน กำลังเราซื้อไหว
Everything you know is in your mind.